ราชายุทธจักรโกวเล้งนอนพรัตน์ บทที่ห้าสิบสามเข้าสู่กับดักอีก หิมเงียวยีแลเห็นอัคคีเพลิงยิ่งลุกลามใหญ่โตสายลมพอพัดพาถึงที่นี้ยังมีความร้อนพัดเผาสิมหลังก็ปราศจากข่าวคราวทำให้กระวนกระวายใจยิ่งนัก จูฉิกฉิกยิ่งร้อนรุ่มวิตกเกาะกุมข้อมือของหิมเงียวยีกล่าวว่า ท่านว่าอัคคีนี้เป็นสิมหลังจุดขึ้นหรือไม่ เฮงเหลียงหวยหัวร่อแค้นแค้นก้าวสอดขึ้น เพลิงไหม้ครั้งนี้เผาผลาญขึ้นอย่างกระทันหันและฮือโหมรุนแรงถึงป่านนี้แสดงว่าเกิดจากการปล่อยไฟของบุคคลจำนวนมาก สิมหลังเพียงผู้เดียวไหนเลยชักนำอัคคีเพลิงใหญ่โตถึงป่านนี้ อย่างนั้น สิมหลังคงถูกกักกันรายล้อมและเทพเจ้าสำราญสั่งให้จุดไฟเผาผลาญ หิมเงียวยีตวาดว่า หุบปากชิกชิกท่านอย่าได้รับฟังวาจาปีศาจของมัน เหงเหลียงหวยกล่าวอย่างเฉยชา เจ้าแมวน้อยท่านแม้ร้องเรียกให้นางอย่าได้เชื่อฟังวาจาของเราแต่ในใจคงยอมรับแล้วว่าเราไม่ได้กล่าวผิดพลาดเพียงแต่ซิมหลังหากตกตายท่านทั้งสองไม่ใช่สมควรลิงโลดหลอกหรือ ฉะไหนจึงเสแสร้งเป็นกระวนกระวายเล่า จูฉิกฉิกพอได้ยินวาจาที่หยามเหยียดศักดิ์ศรีเช่นนี้ ถึงกับสะอึกปราดเข้าหาอย่างเดือดดาลตวัดเท้าเตะฉาดเข้าใส่ คาดมิถึงว่าเหงเหลียงหวยที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินพลันผุดลุกขึ้นลงมืออย่างว่องไวปานสายฟ้าจี้สกัดจุดบริเวณชายโครงของจูฉิกฉิกสามแห่งในชั่วพริบตาเดียว หิมเงียวยีตวาดก้องว่าปล่อยนาง มันคิดจะถาโถมเข้าไปแต่เหงเหลียงหวยพลันทาบฝ่ามือไปที่จุดชีวิตของจูฉิกฉิกกล่าวอย่างเย็นชาว่า ท่านหากล่วงล้ำมาอีกก้าวเดียวเราจะมอบซากศพของจูฉิกฉิกให้กับท่าน หิมเงียวยีมิกล้าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวจริงๆเหงเหลียงหวยแค่นหัวรอกกล่าวอีกว่า บัดนี้ท่านสมควรเข้าใจเรื่องราวสองประการประการแรกเราเหงเหลียงหวยมิใช่ผู้ที่หลอกลวงได้โดยง่ายดายประการที่สองหากวิจารณ์ถึงเล่ห์เหลี่ยมกลลวงท่านยังมิอาจเทียบเทียมกับเรา ท่านคิดทำอย่างไร ท่านหากต้องการให้มวยมวยน่ารักผู้นี้มีชีวิตอยู่ก็รีบทำหน้าที่นำทางไป ขอให้ท่านจดจำไว้ว่าหากไม่สามารถนำพาเราจากไปโดยปลอดภัยผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนแรกก็คือนาง ทันใดนั้นสำเนียงหนึ่งดังขึ้นอย่างแช่มช้าว่า เจ้าแมวน้อยคงไม่สามารถนำท่านจากไปโดยปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้ารับหน้าที่นี้แทน สำเนียงที่พิเศษเด่นชัดพอดังกระทบโสตหิมเหี่ยวยีและเฮงเหลียงหวยต่างมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไป ฝ่ายหนึ่งลิงโลดฝ่ายหนึ่งตระหนกร้องโพล่งโดยพร้อมเพรียงกัน สิมหลัง สิมหลังสาวเท้าก้าวเข้ามาอย่างองอาจอาภรณ์ที่สวมใส่แม้ไม่เรียบร้อยแต่รอยยิ้มน้อยๆที่ปรากฏอยู่มุมปากยังคงไม่อนาทรและสง่างามเฉกเช่นเดิม สิมหลังใช้สายตาอ่อนโยนจับจ้องเฮงเหลียงหวยกล่าวว่า ขอให้ปลดปล่อยนางได้หรือไม่ เฮงเหลียงหวยเพียงงงงันวูบหนึ่งจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ซิมเฮียเมื่อกลับมาแล้วเราย่อมปลดปล่อยจูโกเนีย พลางตบคลายจุดของจูฉิกฉิกก้าวสืบไป เราเพียงเห็นว่าซิมเฮียเสี่ยงภยันตรายเพราะพวกเราแต่หิมเงียวยีกลับมาสนิทสนมกับจูโกเนียจึงขุ่นเคืองแทนท่านและหน่วงเหนี่ยวจูโกเนียเอาไว้ จูฉิกฉิกถาโถมเข้าหาซิมหลังกล่าวเสียงสั่นสถาน ท่านเชื่อถือวาจาของมัน ซิมหลังยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้ามิมีวิจารณญาณหรือ จูฉิกฉิกลูบคลำทรวงอกของซิมหลังกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านไฉนมาชักช้าปานนี้ทราบหรือไม่พวกเราต่างกระวนกระวายใจ ในแดนสำราญทุกแห่งหนต่างมีบริวารเทพเจ้าสำราญซุ่มซ่อนอยู่ข้าพเจ้ามิอาจไม่ระมัดระวัง อืม ข้าพเจ้ากลับเห็นแก่ตัวถึงปานนี้ มิถามไถ่ท่านว่าเผชิญภยันตรายอันใด กับตำหนิท่านที่ทำให้พวกเราต้องร้อนรุ่มใจท่านคงมิโทษว่าข้าพเจ้ากระมัง หิมเงียวหยีหัวร่อพลางกล่าวสอดว่า จูฉิกฉิกท่านสามารถกล่าวเช่นนี้แสดงว่าท่านเติบใหญ่แล้ว เหงเหลียงหวยอดมิได้ต้องกล่าวว่าถูกต้องทุกผู้คนล้วนเติบใหญ่แล้วพวกเราสมควรไปกันเถอะ ซิมหลังกล่าวเสียงราบเรียบมิต้องรุ่มร้อนไป พวกเราอยู่ที่นี้ไม่มีภยันตรายชั่วคราว เพราะเหตุใด เนื่องเพราะพวกมันยามนี้กำลังวุ่นวายกับการจุดเพลิงเผาผลาญข้าพเจ้าไม่ไล่ล่ามาถึงที่นี้หรอก จูฉิกฉิกทวนคำว่า วุ่นวายกับการเผาผลาญท่าน อืม เทพเจ้าสำราญมีพลังฝีมือยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ข้าพเจ้าถูกมันไล่ล่าจนปราศจากหนทางหลบหนีจึงได้แต่ขึ้นไปบนเสาธงหาคาดไม่ว่าเทพเจ้าสำราญทำลายเสาธงนั้นไป อย่างนั้นท่านทำอย่างไร เทพเจ้าสำราญแม้ก่อกลิ้งเจ้าเล่ห์แต่คาดมิถึงว่าข้าพเจ้าที่ขึ้นไปบนเสาธงเพราะต้องการให้มันโค่นทำลายเสาถึงกับกระตุ้นโทสะของมัน จูฉิกฉิกกระพริบตากล่าวว่า ท่านไฉนต้องการให้เสาธงถูกทำลาย เสาธงนั้นสูงร่วมสิบวา ยามโค่นล้มลงมาหัวเสาย่อมต้องตกอยู่ห่างสิบวาข้าพเจ้าขอเพียงทรงร่างอยู่ที่หัวเสาสามารถล้ำหน้าได้สิบวามิเช่นนั้นอาศัยพลังฝีมือของข้าพเจ้าไหนเลยรุดหน้าถึงระยะนั้น หิมเงียวยีถอนใจกล่าวว่า พฤติการนี้พอบอกเล่ารู้สึกง่ายได้ แต่หากเป็นข้าพเจ้าอยู่ในสภาวะดังกล่าวข้าพเจ้าย่อมขบคิดมิออกเพียงแต่อัคคีเพลิงไฉนจึงลุกไหม้ขึ้นมา ขณะนั้นข้าพเจ้าตกลงบนหลังคาตึกหลังหนึ่งที่อยู่นอกรัศมีสิบวา เสาธงกระแทกกระเบื้องหลังคาเป็นช่องใหญ่จึงเป็นโอกาสของข้าพเจ้า ท่านมุดร่างลงไปในช่องแตกนั้น ซิมหลังยิ้มพลางกล่าวว่า ในจำนวนหนึ่งร้อยคนคงมีเก้าสิบเก้าคนเข้าใจว่าข้าพเจ้ามุดร่างลงไปในช่องนั้น เทพเจ้าสำราญก็ไม่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ เนื่องเพราะผู้คนหากอยู่ในภาวะคับขันพอพบว่ามีที่ซ่อนกายย่อมต้องรีบลงไปนี่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ แต่เราแมวน้อยคาดว่าท่านคงอยู่นอกเหนือหลักเกณฑ์ ข้าพเจ้าขณะหักเล่ชิงเหลี่ยมกับบุคคลเฉกเช่นเทพเจ้าสำราญทุกประการย่อมขัดแย้งกับสัญชาตญาณของมนุษย์ จึงทำให้มันมิอาจสันนิษฐานได้ ท่านที่แท้ทำอย่างไร ข้าพเจ้าพอทำลายหลังคาเป็นช่องใหญ่ร่างแม้มุดลงไปแต่ฝ่ามือยังคงเกาะรั้งหลังคาตึกไว้ พอได้ยินเทพเจ้าสำราญบงการให้บริวารโอบล้อมตัวตึกข้าพเจ้าก็รีบพุ่งกายออกไป จูฉิกฉิกสูดลมหายใจอย่างตื่นเต้นกล่าวว่า พวกมันมิแลเห็นท่าน ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่พวกมันวุ่นวายที่สุด เทพเจ้าสำราญกำลังพุ่งร่างมาควบคุมบริวารอยู่หน้าตึกจึงไม่อาจแลเห็นสภาพการบนหลังคาตึกได้ โอกาสนี้นับเป็นช่วงพริบตาเดียวก็ล่วงลับไป พวกมันคงคาดไม่ถึงว่าขณะที่กลุ่มคนกำลังถาโถมเข้ามาข้าพเจ้าจะมีกำลังขวัญพุ่งกายออกไป หิมเงียวยีพึมพำว่า หากแปลเปลี่ยนเป็นข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้ากล้ากระทำทุกเรื่องราวแต่ในยามนั้นข้าพเจ้าย่อมมิออกไปเนื่องเพราะคำนวณว่าการอยู่ในห้องคงปลอดภัยกว่าด้านนอก จูฉิกฉิกเบือนหน้ามาทางซิมหลังซักถามว่า ภายหลังเล่า ข้าพเจ้าพอพุ่งออกมาก็ละลิ้วขึ้นสู่ต้นไม้รอจนกลุ่มคนถาโถมเข้ามาจึงพลิ้วกายลงปะปนอยู่ในกลุ่มคน ขณะนี้ความสนใจของทุกผู้คนมุ่งมั่นอยู่ที่ตัวตึกหลังนั้นจึงมิมีผู้ใดแลเห็นข้าพเจ้า ท่านไฉนไม่ซุกซ่อนอยู่ในที่อื่นกลับปะปนเข้าไปในกลุ่มคนเมื่อเป็นเช่นนี้ใหญ่มิใช่เสี่ยงภยันตรายเกินไป ซิมลังกล่าวว่า ท่านสมควรทราบว่าในตาของเทพเจ้าสำราญแตกต่างกับดวงตาของผู้อื่น ข้าพเจ้าต้องการหลบพ้นจากสายตาของมันสำหรับผู้อื่นกลับมิปรารมดังนั้นข้าพเจ้ามีแต่ปะปนอยู่ในกลุ่มคนเทพเจ้าสำราญจึงมิพบเห็นข้าพเจ้า อย่าว่าแต่วินาทีนั้น ฝูงมนุษย์กำลังพุ่งไปเบื้องหน้าข้าพเจ้าขอเพียงยืนหยัดอยู่กับที่ก็ออกจากกลุ่มคนได้โดยง่ายดาย จูฉิกฉิกระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า เรื่องราวทั้งหมดยามบอกเล่ารู้สึกสนุกสนานยิ่ง เพียงแต่เรื่องน่าสนุกเช่นนี้นอกจากซิมลังแล้วยังมีผู้ใดกระทำได้อีก อืม ขณะเผชิญเหตุการณ์ข้าพเจ้ามิรู้สึกอย่างไรแต่บัดนี้พอหวนทบทวนรู้สึกเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งในยามนั้นทุกวินาทีข้าพเจ้าต้องตัดสินใจหลายประการขอเพียงตัดสินใจอย่างหนึ่งพลาดไปเกรงว่าคงมิอาจมาสนทนาในที่นี้แล้ว อ๋อคราต่อไปท่านอย่าได้เสี่ยงภยันตรายเช่นนี้อีกเลย จวบจนบัดนี้เหงเหลียงฮวยจึงกล่าวว่า หากวิจารณ์ด้านจิตใจเรามิอาจไม่นับถือท่าน ในสถานการณ์ดังกล่าวมิว่าไหวพริบปฏิภาณของท่านพลาดผิดชั่ววูบหรือปฏิกิริยาชักช้าเล็กน้อยก็มิมีทางหลบหนีออกมา สิมหลังยิ้มพลางกล่าวว่า ดังนั้นท่านจึงเข้าใจว่าข้าพเจ้าหวนกลับมามิได้กระมัง พวกเราสนทนาในเรื่องอื่นเถอะขณะนี้บริวารของเทพเจ้าสำราญต่างสนใจอยู่ทางทะเลเพลิงพวกเรายายมิฉกฉวยโอกาสหลบหนีออกไป ยามนี้แม้เป็นโอกาสดีงามแต่ทางที่ประเสริฐยังคงรอคอยอีกครู่หนึ่ง เพราะเหตุใด ซิมหลังกล่าวว่า ข่าวคราวที่ซิมหลังถูกไฟเผาผลาญตายยังมิได้แพร่สะบัดออกไปแต่ย่อมต้องกระจายไปทั่วอย่างรวดเร็วรอจนหน่วยซุ่มซ่อนทราบข่าวนี้แล้วการรักษาการคงผ่อนคลายพวกเราค่อยทะลวงฝ่าไปใหญ่มิใช่ง่ายได้กว่า สติปัญญาของซิมเฮีย เราเฮงเลียงหวยเลื่อมใสอย่างแท้จริง ทันใดนั้นเสียงครวญครางดังแว่วมากระทบโสตซึ่งคล้ายดังดังมาจากศาลธิดาบุปผาแห่งนั้น ซิมหลังหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยส่งเสียงหนักๆพวกท่านเมื่อครู่นี้ขณะผ่านศาลธิดาบุปผาพบเห็นบุคคลอยู่ภายในหรือไม่ หิมเงียวยีงงงันไปวูบหนึ่งกล่าวว่า พวกเราไม่ทันสังเกต สิมหลังครุ่นคิดเล็กน้อยกล่าวว่าเหงเฮีย รบกวนท่านไปสืบเสาะดู เหงเหลียงหวยแม้มิยินยอมพร้อมใจ ก็ได้แต่ปฏิบัติตาม มันอ้อมศาลเจ้านั้นตลบหนึ่งจึงก้มกายลงหยิบก้อนหินสองก้อนขว้างเข้าไปทางหน้าต่างจากนั้นเรือนร่างค่อยพุ่งทะลวงเข้าไปในประตู สิมหลังยิ้มน้อยๆกล่าวว่า มันผู้นี้นับเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่ง หิมเหี่ยวยีถอนหายใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าหากมิใช่นิยมความสามารถของมันเมื่อครู่นี้คงสังหารมันไปแล้ว มันแม้เป็นบุรุษโฉดชั่ว แต่ก็มิทำให้ผู้คนชิงชังเปรียบกับกิมปุกห่วงมันยังสูงส่งกว่ามากมายนัก ย่อมต้องแน่นอน มันเป็นผู้ทราบสถานการณ์สามารถสอดคล้องกับเหตุการณ์ช่วยให้ตัวเองปลอดภัย วาจาของซิมลังมิทันจบลงเหงเหลียงหวยพุ่งร่างออกมาราวกับเกาทันหลุดจากแหล่ง สีหน้าคล้ายดั่งประหลาดพิกลยิ่งเหลือบมองจูฉิกฉิกแล้วจึงจับจ้องซิมลังกล่าวว่า ท่านสันนิษฐานว่าผู้ที่อยู่ภายในเป็นใคร ซิมลังขมวดคิ้วเล็กน้อย ยังไม่ทันเอ่ยวาจาจูฉิกฉิกก็ร้องดังๆว่าที่แท้เป็นผู้ใด เราขณะเข้าไปก็พบว่านางถูกซุกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะบูชาคล้ายดังได้รับบาดเจ็บสาหัส มันกล่าวมิทันจบลงซิมหลังก็พุ่งร่างเข้าไปก่อนจูฉิกฉิกถามไถ่เหงเลียงหวยอีกว่า นางที่แท้เป็นใคร ประมุขวังพูดพรายแปะป่วยป่วย สารธิดาบุปผาในยามวิกาลบรรยากาศมืดทะมึนวังเวงซิมหลังอาศัยแสงสว่างเพียงเล็กน้อยจากนอกประตูจนได้พบแปะป่วยป่วยแต่นั่นมิใช่แปะป่วยป่วย ยามนี้ดรุณีที่อยู่ใต้โต๊ะบูชามิใช่แปะป่วยป่วยที่บริสุทธิ์อ่อนหวานแต่ก็หาใช่ประมุขวังพูดพรายที่ชั่วร้ายอำมหิตน่าพรั่นพรึง นางเพียงเป็นอิสตรีสามัญที่น่าเวทนากำลังรอรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น ใบหน้าของนางขาวซีดจนหน้าหวาดหวั่น แปะป่วยป่วยก็จับจ้องซิมลังหยาดน้ำตาไหลรินลงมากล่าวเสียงสั่นสะท้าน ซิมลังท่านไฉนยังมิตายท่านไฉนต้องมาในเวลานี้ ซิมลังจับจ้องนางอย่างสงบกล่าวว่า ท่านแม้เคยคิดฆ่าข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้ายังสามารถช่วยเหลือท่าน ข้าพเจ้าเมื่อมาแล้วท่านสมควรเบิกบานใจจึงถูกต้อง ข้าพเจ้ามิต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ข้าพเจ้ายินยอมเสียชีวิตโดยไม่ยอมให้ท่านได้เห็นสภาพเช่นนี้ ในความรู้สึกของท่าน ข้าพเจ้าแม้มิน่ารักแต่ก็ควรทำให้ท่านชิงชังหวาดหวั่นท่านออกไปเถอะ ซิมลังยังคงกล่าวอย่างสงบ ท่านไฉนจึงกลับกลายเป็นสภาพเช่นนี้ ท่านสำนึกทราบดียายต้องถามไถ่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามิทราบ ข้าพเจ้ามิใช่คู่มือเทพเจ้าสำราญจึงถูกมันทำร้ายบาดเจ็บทอดทิ้งข้าพเจ้าอยู่ในที่นี้ ข้าพเจ้าทราบเจตนารมณ์ของมันฝ่ายตรงข้ามต้องการให้ท่านพบเห็นข้าพเจ้า บัดนี้ท่านพึงพอใจหรือไม่ ซิมหลังถอนหายใจอย่างสะทกสะท้อนแปะป่วยป่วยกล่าวสืบไป พวกท่านไปเถอะอย่าได้อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าแสดงท่วงท่าอันสนิทสนมจูฉิกฉิกข้าพเจ้าทราบว่าท่านชิงชังในตัวเราท่านสังหารข้าพเจ้าเถอะ จูฉิกฉิกทอดถอนหายใจอย่างโศกสลดกล่าวว่า ข้าพเจ้าเคยชิงชังท่านจริงๆแต่บัดนี้ ประกายตาของนางเบือนมาทางซิมลังกล่าวว่า พวกเรานำพานางไปด้วยเถอะ ซิมลังยืนเสื่องซึมมิได้กล่าววาจา หิมเงียวยีก็จับจ้องซิมลังกล่าวว่า มีว่าอย่างไรข้าพเจ้าไม่อาจทอดทิ้งดรุณีร่อแร่ปางตายนางหนึ่งอยู่ในที่นี้ ซิมลังเงียบงันไปอีกเนิ่นนานสุดท้ายถอนใจเบาๆกล่าวว่า เจ้าแมวน้อยรบกวนท่านโอบอุ้มนางขึ้นมา หิมเงียวยีรีบปฏิบัติตามแปะป่วยป่วยกล่าวเสียงสั่นระรัวว่า ข้าพเจ้าครุ่นคิดหาอุบายทำร้ายพวกท่านแต่พวกท่านกลับมาช่วยเหลือข้าพเจ้าอีก จูฉิกฉิกกระพริบตาเล็กน้อยในดวงตาคล้ายดังมีหยาดน้ำตาเอ่อคลอกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ข้าพเจ้าจดจำแต่ว่าท่านคือแปะป่วยป่วยเมื่อการก่อนมิได้เข้าใจเป็นประมุขวังพูดพราย ซิมลังลูบไหล่ของจูฉิกฉิกอย่างนุ่มนวลกล่าวว่า นางกล่าวมิผิด ประมุขวังพูดพรายตายแล้วแต่พวกเราต้องการให้แปะป่วยป่วยมีชีวิตอยู่ แปะป่วยป่วยพลันฟุบอยู่บนบ่าของหิมเงียวยีเปล่งเสียงร่ำไห้ออกมา ทุกผู้คนเริ่มสาวเท้าออกไปหิมเงียวยีกล่าวถามว่า พวกเราจะเดินทางอย่างไร ซิมหลังส่งเสียงหนักๆว่า เหงเลียงหวยเบิกทางจูฉิกฉิกกับข้าพเจ้าหลังท้ายไปทางลานกว้างกึ่งกลาง เหงเลียงหวยทวนคำว่า บริเวณลานกว้างเหตุใดไม่ไปตามเนินเขา ตำแหน่งใกล้ภูเขาการป้องกันย่อมต้องแข็งแรงลานกว้างที่กึ่งกลางพวกมันกลับเลินเล่ออย่าว่าแต่ขณะที่เกิดเพลิงไหม้พวกมันต้องขึ้นเขาเพื่อสังเกตการ ครั้งนี้ท่านก็กล่าวถูกต้องอีก แต่ปวดป่วยที่ฟุบอยู่บนบ่าของหิมเงียวหยีพลันเงยหน้ากล่าวว่า มิถูกต้อง ซิมลังกล่าวว่ามีอันใดมิถูกต้อง พวกท่านปฏิบัติต่อข้าพเจ้าเช่นนี้ข้าพเจ้ามิอาจปล่อยให้พวกท่านประสบอันตราย เหงเหลียงหวยมีประกายตาเจิดจ้าวูบหนึ่งร้องอย่างลิงโลดว่า ถูกแล้วถ้ำลับแห่งนี้เป็นที่ตั้งขุมกำลังของนางในบริเวณใกล้เคียงย่อมต้องมีทางลับสายอื่นทอดไปด้านนอก แปะป่วยป่วยกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่พวกท่านเพียงตบคลายจุดห่วงซีหวงเทียวเอี้ยกวนของข้าพเจ้าสามแห่งข้าพเจ้าก็สามารถเดินเหินอย่างน้อยก็นำพวกท่านไปได้ แต่ทว่าทางสายนั้นไม่มีผู้คนล่วงรู้หรือ ข้าพเจ้าแม้พ่ายแพ้ต่อเทพเจ้าสำราญแต่ทางสายนั้นมันยังมิทราบ มุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มอย่างหดหู่แต่ท่วงท่ายังมีแววทะนงตนความจริงนางก็เป็นดรุณีที่คู่ควรกับการทะนง เหงเหลียงหวยพึมพำว่า มีกุศลเจตนาย่อมได้รับไมตรีตอบสนองวลีนี้กลับมีเหตุผลอยู่ ภายในถ้ำลับย่อมต้องมืดมิดแปะป่วยป่วยหลวงหยิบชุดไฟกระทัดรัดจากอกเสื้อเปลวไฟแม้ไม่กระจ่างแต่สามารถสาดส่องเห็นทางเดิน นางใช้มือหนึ่งยันผนังถ้ำอีกมือหนึ่งถือชุดไฟเป็นผู้ก้าวนำหน้า หิมเงียวยีคิดไปประคองนางแต่ถูกนางผลักไส นางไม่ใช่อิสตรีชนิดที่ต้องอาศัยบุรุษเพศ หนทางสายนี้ทั้งเหยียดยาวทั้งคดเคี้ยวทั้งตะปุ่มตะป่ำแต่ในความรู้สึกของจูฉิกฉิกนี่เป็นหนทางที่กระชั้นสั้นราบเรียบและสะดวกสบายที่สุดในเวลาสองวันที่ผ่านมาทีเดียว ในที่สุดบุคคลทั้งหมดรอดพ้นจากพยันตรายแล้วจูฉิกฉิกอดมิได้ต้องกล่าวว่า ฟ้าเอ่ยพวกเรานับว่าสามารถหลบหนีออกมาแล้ว หิมเงียวยีกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ข้าพเจ้าขณะนี้พอหวนนึกขึ้นมา กลับรู้สึกว่าเมื่อครู่นี้ไม่มีพยันตรายอันใด เพราะว่าข้าพเจ้ายังมิได้หักหาญกับผู้ใดมาก่อน แต่พอใคร่ครวญโดยละเอียดพวกเราเมื่อครู่นี้ขอเพียงก้าวเดินผิดพลาดเพียงครึ่งก้าวก็จบสิ้นแล้ว พวกเราแม้ไม่ได้พันตูกับศัตรูแต่พยันตรายที่คุกคามสุดที่บุคคลภายนอกจะคาดคิดมาก่อน ทั้งหมดขณะสนทนาฝีเท้าคล้ายดังรู้สึกแผ่วเบาขึ้น การเดินทางดำเนินไปอีกเกือบครึ่งชั่วยาม แลเห็นเบื้องหน้าเป็นสุดทางแล้วจัดสร้างเป็นบันไดเหล็กทอดขึ้นไป แต่ป่วยป่วยเริ่มระบายลมหายใจเบือนหน้ากลับมากล่าวว่า เบื้องบนเป็นทางออกข้าพเจ้าจะขึ้นไปสำรวจดูก่อน จูฉิกฉิกสาวเท้าเข้าไปเกาะกุมมือของนางไว้หัวร่ออย่างอ่อนหวานกล่าวว่า พวกเราลืมเลือนเรื่องราวเมื่ออดีตกาลไปเป็นอย่างไร ขอเพียงแต่ท่านมิชิงชังข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ท่านเป็นม้วยม้วยอันประเสริฐข้าพเจ้าไหนเลยชิงชังท่าน จูฉิกฉิกยามนี้จิตใจเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มหลิ่งโลดมิมีส่วนสัตว์ใดบรรจุความอาฆาตแค้นอีก แปะป่วยป่วยก้มศีรษะลงกล่าวคำขอบคุณ จึงปีนป่ายขึ้นไปบนบันไดเหล็กทันที สิมหลังโอบไหล่ของจูฉิกฉิกกล่าวอย่างนุ่มนวล หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว จูฉิกฉิกหัวร่ออย่างอ่อนหวานกล่าวว่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าเพิ่งทราบว่าท่านปฏิบัติต่อข้าพเจ้าอย่างประเสริฐจริงๆมิเช่นนั้นข้าพเจ้ายังจะริษยาหึงหวง นางใช้สายตาจับจ้องเรือนร่างอันอ่อนแอของแปะป่วยป่วยที่ปีนป่ายขึ้นสู่เบื้องสูงจึงกรอกกลิ้งดวงตาไปที่หิมเงียวหยี กระซิบที่ริมใบหูของซิมหลังว่า ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มีแต่นางที่คู่ควรเป็นพี่สะใภ้ของข้าพเจ้า หากแม้นมีวันนั้นจริงๆข้าพเจ้าคงเป็นผู้ที่เบิกบานที่สุด ยามนั้นแปะป่วยป่วยดันแผ่นศิลาเบื้องบนก้อนหนึ่งขึ้นจนมีแสงสว่างสาดลอดลงมา ด้านนอกท้องฟ้าคล้ายดั่งรุ่งสางสว่างแล้ว เหงเลี้ยงหวยสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆกล่าวว่า หอมหวนยิ่งนักด้านนอกคงเป็นสถานที่เพาะปลูกเต็มไปด้วยบุปผางาม แป๊ะป่วยป่วยปีนป่ายขึ้นไปแล้วจูฉิกฉิกอดมิได้ต้องรำพึงว่า มิทราบเบื้องบนมีผู้คนหรือไม่นางจะประสบอันตราย ซิมหลังกล่าวอย่างครุ่นคิด เทพเจ้าสำราญเมื่อมิทราบเส้นทางนี้คาดว่าคงไม่ วาจามิทันจบลงแปะป่วยป่วยชะโงกศีรษะลงมากล่าวว่า รีบขึ้นมา จูฉิกฉิกผลักไสซิมหลังกล่าวว่า ท่านขึ้นไปก่อนท่านได้รับความลำบากยากเย็นที่สุด ผู้ที่ออกจากห้วงคับขันคนแรกสมควรเป็นท่าน ซิมหลังหัวร่อเบาๆปีนป่ายขึ้นไปอย่างปราดเปรียว ปากทางออกนี้มีลักษณะแคบเล็ก อนุญาตให้คนคนเดียวออกไป ซิมหลังชะโงกศีรษะขึ้นมองดูก่อน แต่แล้วโลหิตทั่วทั้งกายของซิมหลังคล้ายดังหยุดชะงักการโคจรอย่างกระทันหัน บังเกิดความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วสะพางกาย ด้านนอกของทางลับสายนี้เป็นห้องนอนของเทพเจ้าสำราญซึ่งเป็นตัวตึกที่แปะป่วยป่วยพักอาศัย ทุกแห่งหนประดับประดาด้วยดอกไม้สด มิน่าเล่าเหงเหลียงหวยจึงสูดกลิ่นหอมได้ มิน่าเล่าแปะป่วยป่วยจึงสามารถปลอมแปลงตัวเป็นประมุขวังพูดพราย โดยที่เทพเจ้าสำราญมิอาจเสาะพบร่องรอยของประมุขวังพูดพราย ที่แท้ที่พักของแปะป่วยป่วยทอดติดต่อกับรังปีศาจพูดพราย นางยามนอนหลับอ้างว่าไม่อนุญาตให้ผู้อื่นรบกวนความจริงเป็นช่วงเวลาที่นางปลอมแปลงเป็นประมุขวังพูดพรายนั่นเอง บัดนี้ซิมลังนับว่าทราบความลับทั้งมวลแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เทพเจ้าสำราญก็อยู่ในสถานที่นี้ใช้สายตาเขม้นมองมาทางซิมลัง นอกจากนั้น ลูกเกาทันพาดสายหลายสิบดอกก็มุ่งเป้าหมายมาที่ศีรษะของซิมลัง เทพเจ้าสำราญแสยะยิ้มอย่างลิงโลดลำพอง ซิมลังสำนึกทราบดีว่าขอเพียงชักช้าชั่ววูบศีรษะของตนย่อมต้องประดับเต็มไปด้วยลูกธนู จึงได้แต่ฝืนยิ้มสาวเท้าก้าวขึ้นไป เรือนร่างของซิมลังเพิ่งปรากฏเพียงครึ่งหนึ่งจุดเกียร์มึงจีตึงบริเวณชายโครงสองแห่ง ก็ถูกดัชนีเรียวงามของแป๊ะป่วยป่วยจี้สกัดไว้ จากนั้นจูฉิกฉิกเหงเหลียงหวยหิมเงียวยีล้วนถูกสยบไว้ แปะป่วยป่วยแอบอิงอยู่ในอ้อมอกของเทพเจ้าสำราญแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มกว่าเดิม ซิมลังจูฉิกฉิกเหงเหลียงหวยหิมเงียวยีทั้งสี่คนถูกเรียงรายพิงผนังตึกแม้กระทั่งนิ้วมือยังมิอาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวจิตใจมิทราบว่ามีความรู้สึกอย่างไร บุคคลทั้งหมดขณะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะได้รับอิสรภาพกลับตกเป็นเชลยของฝ่ายตรงข้ามและประสบความพ่ายแพ้ในยามที่กำลังจะสำเร็จ จูฉิกฉิกคิดร่ำไห้แต่ก็ปราศจากน้ำตา แปะป่วยป่วยจับจ้องซิมลังและพวกหัวร่ออย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ท่านคงคาดคิดมิถึงกระมัง ซิมหลังที่เปลืองปราดทุกสรรพสิ่ง ในที่สุดยังพลาดพลั้งเสียที ซิมหลังถอนหายใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าสมควรคาดคิดแต่แรกหากมิใช่ท่านนำมาเทพเจ้าสำราญคงมิอาจเสาะพบพวกเรา ท่านนำพวกเรามามอบให้กับเทพเจ้าสำราญมิเพียงสามารถสังหารพวกเรา ยังสร้างความดีความชอบต่อเทพเจ้าสำราญด้วย คิกคิกท่านขณะนี้เพิ่งได้คิดก็สายเกินไปจริงๆเทพเจ้าสำราญพลันเปล่งเสียงหัวร่อดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า ขณะนี้พวกท่านคงทราบแล้วว่าผู้ช่วยเหลือที่เราเทพเจ้าเคยเอ่ยถึงก็คือนาง นางเพียงลำพังย่อมประเสริฐกว่าพวกเทวทูตกิมบอม่อสิบคน เหงเหลียงหวยกล่าวอย่างท้อแท้ว่า นางนับเป็นอิสตรีที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่ชั่วชีวิตเราพบผ่านมา ดรุณีเช่นนี้หากมีอีกสองนาง บุรุษเพศในโลกเกรงว่าคงต้องอัตวินิบาตกรรมแล้ว หิมเงียวยีก็กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า แปะป่วยป่วยข้าพเจ้าเลื่อมใสท่านแต่ท่านไฉนจึงไปอยู่ในศาลธิดาบุปผาได้ ผู้อื่นเข้าใจว่าซิมลังถูกอัคคีเผาผลาญเสียชีวิตแต่ข้าพเจ้ามิเชื่อข้าพเจ้าทราบว่ามันไม่ตกตายอย่างง่ายดายดังนั้นจึงใคร่ครวญว่าข้าพเจ้าหากเป็นซิมลังสมควรหลบหนีไปทางสายใด ย่อมต้องมีเพียงสายเดียว ข้าพเจ้าจึงไปที่นั่นและพบผ่านพวกท่าน เฮงเลี้ยงหวยถอนหายใจกล่าวว่า ซิมลังสามารถหยั่งซึ้งจิตใจของผู้อื่นแต่ท่านกลับหยั่งซึ้งจิตใจของซิมลัง คาดว่าซิมลังคงมิอาจทัดเทียมกับท่าน จูฉิกฉิกพลันแค่นหัวร่อกล่าวว่า ซิมลังหาใช่มิอาจทัดเทียมนางหากแต่ซิมลังไม่มีจิตใจที่อำมหิต ทรยศลืมพระคุณต่ำช้าไร้มโนธรรมเฉกเช่นนาง หิมเงียวยีร้องดังๆอีกว่า ท่านเมื่อพบผ่านพวกเราไฉนไม่ลงมือ แปะป่วยป่วยกล่าวเสียงนุ่มนวล เจ้าแมวน้อยสำหรับข้อนี้หรือว่าท่านยังมิเข้าใจ ข้าพเจ้ายามนั้นหากลงมือมิเพียงไม่สามารถฆ่ากลุ่มพวกท่าน มิแน่นักว่าจะถูกพวกท่านฉกฉวยโอกาสทะลวงหลบหนีไป สติปัญญาของพวกท่านแม้ใช้การมิได้แต่พลังฝีมือกลับมิเลวนัก ดังนั้นท่านจึงเสแสร้งเป็นบาดเจ็บสาหัส ถูกแล้วข้าพเจ้าก็ได้รับความทรมานจึงสามารถตบตาพวกท่านข้าพเจ้ามีเพียงจี้สกัดจุดของตัวเองยังทำร้ายตัวเองสองหมัดสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวยิ่ง หิมเหี่ยวยีร้องดังๆว่า ท่านไฉนจึงเชื่อมั่นว่า พวกเราไม่ล่วงรู้ว่าท่านเสแสร้งแกล้งบาดเจ็บสาหัส คิกคิก พวกท่านล้วนแต่เป็นชายชาติชาตรีย่อมมิตรวจตราร่างกายของอิสตรี อย่าว่าแต่ยามนั้นท้องฟ้ามืดสลัวสีหน้าข้าพเจ้าก็ขาวซีดจริงๆจูฉิกฉิกขบกรามกรอดกล่าวว่า อย่างนั้นท่านไฉนจึงมั่นใจว่าพวกเราจะช่วยเหลือท่าน พวกท่านล้วนแต่เป็นผู้ดีมีธรรมะเฉกเช่นกับหิมเหี่ยวหยี มันย่อมมิทอดทิ้งอิสตรีที่ร่อแร่ปางตายโดยมิแยแสใช่หรือไม่ สิมหลังถอนหายใจกล่าวว่า ตอนนั้นข้าพเจ้ามิกล่าววาจาระยะหนึ่งเพราะเคลือบแคลงใจว่าท่านมีเล่ห์เหลี่ยมอุบายแต่ท่านเสแสร้งได้ละไม้เหมือนยิ่งท่านหากพร่ำวิงวอนให้ช่วยเหลือข้าพเจ้ากลับจะระวังสงสัยแต่ท่านพอพบหน้าก็ขับไล่ให้ข้าพเจ้าไป